เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข 52
อย่างสาวหนูนาหนึ่งธิดานะครับปล่อยซีนแซบในอ่างกลางแสงไฟสลัวเพราะปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นน้องหนูนาเนี่ยเป็นนางเอกแบบเรียบร้อยร้องเพลงก็เพราะนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าขอปล่อยมุมแซบนอนแช่น้ำในอ่างท่ามกลางแสงไฟสลัวสุดแสนจะโรแมนติกคุณผู้ชมนะครับช็อตนี้เนี่ยจูเนียร์ยังต้องร้องโอ้โหเลยทีเดียวนะครับนานๆจะได้เห็นภาพของนางเอกสาวเสียงดีหนูนาหนึ่งธิดานะครับปล่อยความเซ็กซี่ลงในโซเชียลนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ย
อ่า
จะได้เห็นในเรื่องราวของไลฟ์สไตล์ของเธอในมุมของนักเดินทางนะครับเช็คอินสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่แบบสุดชิคนะครับแล้วก็มีภาพสวยๆน่ารักของเธอมาฝากแฟนคลับกันนะครับเรียกว่าเห็นแล้วเนี่ยอยากตามรอยไปเช็คอินเลยทีเดียวนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าหนูนานะครับกลับมาพร้อมกับซีนฮอตร้อนฉ่าโชว์เซ็กซี่เบาๆนอนแช่อ่างน้ำตีฟองคุณผู้ชมนะครับท่ามกลางแสงไฟสลัวสุดแสนโรแมนติกมาพร้อมกับแคปชั่นเรียกไลค์ยังไม่ถึงวันลอยกระทงใจเราก็ลอยไปกับเธอเสียแล้ว
อือหือ
อ่ะงานนี้พอคนเห็นแคปชั่นปุ๊บโอ้ต่างเข้าไปกดไลค์กันรัวๆเลยเพราะอย่างที่บอกไปนะครับปกติเนี่ยเราจะเห็นไลฟ์สไตล์ของเขาก็คือไปกับแฟนหนุ่มของเขาก็คือน้องจูเนียร์
โอ้แล้วก็น่ารักน่ารักใสๆอ่ะ
ใช่ จะถ่ายแบบรูปแบบชิคชิค cool cool คุณผู้ชมนะครับแต่อันนี้ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเป็นอีก
อืม อืม
moment หนึ่งของความเซ็กซี่เบาๆท่ามกลางสายลมและแสงแดดและแสงไฟอันสลัว
เออ ดูโรแมนติกแล้วก็เซ็กซี่ด้วยอืม
นะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมคนสวยคนน่ารักทำอะไรก็ดูดีไปหมด
อืม
เนาะน่ารักน่ารักนะครับอันนี้ใครอยากดูก็เข้าไปติดตามได้ใน Instagram
อืมเราอะชอบน้อง ค่ะ อ่าค่ะ